สวัสดีครับฟุกกอยฟลุกนะครับผมก็พามาดูนะครับผมแป้ง ที่ถ้าสำหรับผมจะเอาไว้ เติมระหว่างวันนะครับ อันนี้คือของ FIVEISM นะครับ FIVEISM ก็คือเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของ แบรนด์ตรีนั่นเองนะฮะแต่จะบอกว่าอยู่ภายใต้ก็กระไรอยู่ถ้าได้ไปที่ญี่ปุ่นนะครับร้านเขาจะแบบเหมือนแบ่งเป็นครึ่งๆนะฮะสิ่งที่น่าแปลกนะครับก็คือเจ้าตัวสีที่เขาเลือกมาใช้เนี่ย ถ้าเราสังเกตนะครับตรีเนี่ย basic หลักก็น่าจะพูดถึงว่าเป็นของผู้หญิงเนาะแต่อันเนี้ยถามว่าเป็นของผู้ชายไหมก็ใช่เป็นของผู้ชายนะครับแต่เขา ค่อนข้างให้ความสำคัญกับความเป็นตัวตนนะครับดังนั้นเนี่ย ผู้หญิงหยิบมาใช้ก็ไม่ขัดเขินแน่นอนแต่สีเนี่ย ก็น่าแปลกใจตรงที่ว่าเฮ้ยเขาเลือกตรีเนี่ย ตัวตั้งต้นเนี่ยเป็น เทาดำ แต่อันเนี้ยเลือกเป็นเทาฟ้า แล้วก็ค่อนข้างไปทางต้องบอกเหมือนให้ผู้ชายใช้อะเนาะ ก็เป็นสีการนำเสนอที่แปลกครับเพราะส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายเนี่ย ส่วนใหญ่จะโน้มไปด้านทางสีดำซะส่วนใหญ่นะครับอันนี้ประกอบด้วย3ชิ้นนะครับก็คือตลับ ตัวแป้งแล้วก็แปรงนะครับรวมเป็นชุดเดียวกัน เมื่อแกะออกจากกล่องนะครับผมตัวตลับ ตัวแป้งและตัวแปรงแปรงเราคุ้นเคยแล้วจากตรีนะครับแน่นอน นะครับใช้ดีมากนะฮะเอาไว้เติมแป้งเนื้อจะออกมาบางนะครับไม่เยอะจนเกินไปทำให้ ลดโอกาสการเกิดคราบนะและสิ่งที่อาจจะ ข้ามไปเมื่อสักครู่สังเกตนะครับกล่องเนี่ย มันมีตะปุ่มตะป่ำ เป็นวงกลมเป็นดีไซน์ที่น่าสนใจมากนะครับผม แล้วตัวตลับถ้าสังเกตนะครับตัวตลับ ด้วยตัวโลโก้เนี่ยเขาเน้นไปในด้านที่เป็นแนวตั้งนะครับ เปิดออกมาก็จริงๆก็ปกติสามารถใช้แนวนี้ก็ได้นะครับแต่เหมือนกับเขาตั้งใจให้เป็นการ เปิดออกแบบ แนวตั้งนะครับ ตัวแป้งนะครับไม่มีกาวนะครับผมก็เป็นตัว ล็อกนะครับใส่ลงไปแป้งมีสีเดียวนะครับ เนี่ยล็อกง่ายดีไม่เลอะเทอะนะครับแล้วก็ เราก็จับแปรงวางลงไป นะครับแล้วก็ปิดฝา นะครับเวลาพก เรียบๆดีนะครับ เป็น แมตต์แต่ไม่สากนะครับตัวพื้นผิวนะครับถือว่า จะเหมาะถนัดมือนะครับพกง่ายไม่หนาจนเกินไปนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ต้องไปลองครับว่าทำไมผมถึง หยิบมาแนะนำกันนะครับให้เป็นแป้งที่เอาไว้ซับหรือเติมระหว่างวันนะครับ